สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้บ่าวกับเยอะมารีวิว การกินข้าวเนาะ รีวิวกล้ามเท่านั้นทุกคนโอ้กล้ามใหญ่บ่าวนี่ครับ ช่วงนี้บ่าวบิดี้ฟิตนักไปเลยเนาะ
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมา กินข้าวแรงน้ำกันนี่อาหารนี่ก็มีปิ้งเป็ดนี่ มีแกงหอยใส่ผักกระพูนี่แล้วก็ซุปหน่อไม้นะพี่น้อง
กับ กับซุปลูกไม้พี่น้อง
แล้วก็แกงเทศใส่ผักกระพูแล้วก็จำแจ้แมงดาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่คือแจ่แมงดาพี่น้องแจ่แมงดาพี่น้อง
มามามากินน้ำกันพี่น้อง
โอ้อาหารบ้านเฮา
อือหือ
แซ่บ
อาหารแซ่บๆเลยพี่น้อง มามามาพี่น้อง มากินข้าวแรงน้ำกันเด้อ อันนี้ก็คือปิ้งเป็ดพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวกินกับอ้ายสองคนพ่อแม่เพิ่นกินอิ่มแล้วเนาะ กับหลานเอ้ยอ้าย กินอิ่มแล้วยังกระเบ้าอ้ายสองคนมาแต่เฮ็ดเฮ็ดนะ มาไถหน้าครับความพี่น้องอาบน้ำลืมนุ่งเสื้อเนาะ
จ้อยกับจ้อย
ก็ขอโทษขออภัยมันหลายๆ
จ้อยกับจ้อยพี่น้องเนี่ยว่าสันว่าสี
โอเค
อือหือ ตอนนี้ก็กำลังกินเนาะทุกคน แกเซอร์มันนี่อากาศมันหอนพี่น้องเอ้ย แกเซอร์กินกับน้องชายนี่ น้องชายใหญ่กว่าเลยพี่น้องเอ้ย กล้ามเอิกน้อยๆ
กินข้าวครึ่งก้ามพี่น้อง
มาให้พี่น้องได้แซ่บเลยพี่น้องกินข้าวแรงนี่ อือหือ กินซุปหน่อไม้อาหารแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง นี่กับฝนตกแห้งแห้งบ้านบึงพะน้องอันสะพอนแข่งวันประเทศพี่น้อง
ฝนตกแห้งหลายทางไปห้วยกัน จนท่วมท้องคันรถไถพี่น้องเลย
มาให้พี่น้องกินข้าวแซ่บแล้วมันเลยนะ มื้ออื่น
กินข้าวกับแซ่บขนาดมันไถหน้าเมยพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นสิรีวิวให้ทุกคนเบิ่งแปลน ไปการนั่งแมงวางรีวิวให้ทุกคนเบิ่งมื้ออื่นมันสิเป็นได้ใดเนาะพี่น้อง น้องชายไปการ น้องชายบ่าวกะ เห็นมเจ็ดปีแล้วมาเนาะทุกคน เห็นอยู่มสนะเรา อายุประมาณสิบเจ็ดปีแล้ว
เออเออเบิ่ง เมื่อกี้ขนมก่อนบาทหนึ่ง
รอได้ทุกคนเลยน้องชายไป รอกับบ่าวอีก บ่าวเท่าแล้วบ่าว บ่รอจังดิ มื้อนี้ พ่อแม่เพิ่นกินข้าวอยู่เฮิรนกับเอ้ยก็กินอยู่เฮิรนผม บ่าวกับน้องชายกินอยู่ใน เฮิรนลุม
ให้ฉันเหงาเลยเอ๊ะให้ฉันเศร้าเลยเปรมให้หมดทั้งใจเลย
ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้างนะกดติดตามกดกระดิ่ง จบเพลงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบายมื้อหน้าพบกันใหม่
โอเค